สวัสดีครับ เจอกันอีกวิดีโอหนึ่งนะครับอ่าวิดีโอนี้เล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการเล่นเป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ แต่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่ น่าจะชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือคลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ เอาใจของสายเร็วนะครับ สาย speed นะครับ การเล่น speed เมื่อสักครู่นี้ผมเล่น speed แบบ speed แบบไม่ต้องหายใจนะครับ คือประมาณว่าเล่นรัว เล่นรัวคือเล่นยาวเลย ไม่มีการหยุดหายใจนะครับ ก็คือการเล่นใช้ pick นะครับ pick ช่วยแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ที่เป็นการทำงานประสานกันนะครับ pick แล้วก็อันนี้คือรัวนะครับ คือนิ้วเป็นการเล่นรัวนะครับ ฉะนั้นนี่วิธีการ เมื่อกี้ผมเล่นไปค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรทีนี้ แต่เราจะเอาจุดสังเกต สั้นๆมาแนะนำนะและมาแบ่งปันกันในส่วนของ มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันครับว่าประมาณไหนนะครับ นะฮะ คือ เวลาเล่นเล่น speed ประมาณนี้นะครับ เขาจะเล่นเขาจะเล่นแบบ คือต้องมีเทคนิคค่อนข้างจะสูงอยู่นะ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ พอสมควรนะครับ แม้ว่าพวกเราจะเป็นมือใหม่ก็ตาม แต่ว่าเทคนิคพวกนี้มันเป็นการแทรกไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเล่นเราเล่นแบบให้มันให้มันดูแบบว่าเล่นรัวได้แล้วก็ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ คือแนวทางแนวทางตรงนี้นะครับ มันจะคุยกันเรื่องของอ่าไม่ได้คุยเรื่องโน้ตนะครับ แต่คุยเรื่องของการกระดิกนิ้วนะครับ การทำใช้นิ้วนะครับ เป็น เป็นตัวเป็นตัวเดินนะครับ เป็นตัวเดินเดินคลิปคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวเดินโน้ตหรือว่าเดินลายที่เราเล่นตอนนั้นนะครับ ก็คือเราต้องการ speed และค่อยมาดึงช้า แล้วก็จังหวะที่ speed ก็คือ speed แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเล่นลายพิณเอ่อลายพิณลายแห่อะไรพวกนี้เราจะ speed ตลอดไม่ใช่นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง speed ตลอด แต่ว่าจังหวะที่เราคิดว่าเราจะให้มันห่าว แล้วก็สามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเล่นประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวสำคัญเลยคือ นะครับจะเล่นตรงไหนก็ตามในข้างในก็ตามนะครับก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับวิธีการก็คือ ผมจะไม่บอกโน้ตนะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการ วิธีการ วิธีการใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วในการที่จะทำให้มันเร็วหรือว่า speed ขึ้นนะครับก็คือเอาใจสายเร็วนั่นแหละนะครับส่วนญาติพี่น้าใหม่จริงๆตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับคงเล่นไม่ได้นะครับแต่เอาประมาณว่าคนที่เล่นประมาณนึงแล้วอยากจะห่าวบ้างนะครับทำไงแล้วเราฟังอาจารย์หลายๆท่านเล่นเนี่ยทำไมท่านถึงเล่นเล่นเหมือนกับเล่นธรรมดาทำไมถึงเร็วได้นะครับก็คือการเล่นเทคนิคนั่นเองนะครับ นะครับ นะครับอันนี้คือการเล่น การเล่นเพื่อให้มัน speed เร็วได้นะครับก็คือการกึ่งๆกระดิกนิ้วแหละ หรือ นะครับแล้วแต่เราจะเล่นไปนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าเพราะว่าไกลขนาดนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่า เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ เทคนิคที่อาจจะจะมองยากเวลาเขาเล่นนะครับเล่นไวนะฮะ อันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปของ aen Channel ก็จะเอามาให้ดูกันนะครับมาดูใกล้กันครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ คือ วิดีโอประมาณนี้หรือว่าเนื้อหาประมาณนี้เรา เราจะบอกเป็น เป็นโน้ตก็ได้ไม่บอกเป็นโน้ตก็ได้นะครับเพราะว่าเราเราพูดกันถึงการการใช้นิ้วนะครับวิธีการใช้นิ้ว อ่าดูอีกทีนึงนะครับเมื่อสักครู่ผมเล่นไกลๆไปประมาณนี้ ผมจะเล่น อ่าจะลองเล่นเล่นแค่สายหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะครับไอ้ผมจะเอาแค่ช่องสามกับช่องสี่นะครับ เป็นตัวอย่างแต่ว่าช่องอื่นเนี่ยก็คือเล่นเหมือนกันนะครับเล่นหลักการเดียวกันถ้าไปเล่นช่องอื่นด้วยมันจะงงนะครับเอาเป็นว่าเล่นแค่ สาม สี่ให้ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ สำหรับอาจารย์ที่เริ่มจากคล่องแล้วนะครับก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะลองดูนะครับ นะครับถ้าบอกเป็นโน้ตก็คือ อ่าก็คือ แล้วก็ มันก็คือการดีดต่อเนื่องนั่นแหละฮะก็คือตรงนี้ก็บอกโน้ตอยู่แล้วนะครับอันนี้คือโน้ตซอนนะครับ อ่าซอนลานะครับซอน มี ซอน ลา ซอน ม ซอน ลา ซอน มีซอนลา อ่ะจริงๆมันมีแค่นี้นะครับ ซอนมีอะซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาซอน มีซอนลาซอนมีซอนลา โน้ตแค่นี้นะครับถ้าจะบอกโน้ตก็บอกได้นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าบอกเป็นอ่าถ้าถ้ามองมองมองเป็นจุดนี้ก็จะง่ายกว่านะครับคือสามสี่สามสี่นะครับ อ่าก็คือกด กด กดนะครับแล้วก็ปล่อย แล้วก็กดแล้วก็กดแล้วก็ กดแล้วก็ปล่อย นะครับแค่เองนะครับแล้วก็กด กด ในประมาณนี้ นะอันนี้คือช้าๆอันนี้คือทำไวนะครับแต่ถ้าช้าก็ประมาณนี้ มีอ่าไม่ไม่ใช่มี ซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลา ซอนมีซอนลา เล่นแบบนี้มันจบไม่เป็นนะครับคือจะจบจะจะจบหรือว่าจะลงก็ลงเองนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นต่อเนื่องงูกินหางนะครับก็คือเล่นวนนั่นเองนะครับ อ่าลงก็ลงที่ลาก็ได้นะครับ หรือ เนี่ยลงที่มีก็ได้แล้วแต่นะครับฉะนั้นนี่การบอกช้านี่ก็ การบอกช้ามันจะไม่ไม่ได้สำเนียงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ก็ลงที่ตรงไหนก็ได้ลงที่มีหรือลงที่ลาก็ได้ส่วนใหญ่จะลงที่ลา นะครับ นะลงที่มีนะครับแล้วแต่ การเล่นง่ายๆนะครับอันนี้คือง่ายๆแต่ว่าอาจารย์หน้าใหม่ต้องไปฝึกนิดนึงนะครับฝึก ฝึกสัมพันธ์มือนี้กับมือนี้ให้สัมพันธ์กันนะครับไม่งั้นมันก็จะเล่นเข้าจังหวะยากนะครับเพราะว่าเป็นการมันเป็นการ ถ้าเป็นโน้ตสากลก็คือเขบ็ตหลายชั้นนะฮะเขบ็ตหลายชั้น เขบ็ตหลายชั้นอยู่นะครับในห้องเดียวนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นะครับฉะนั้นนี่ เจ้าของคลิปก็ทำได้แค่นี้นะครับไม่ได้มากกว่านี้นะครับก็คือเอามาแนะนำกันในส่วนของญาติพี่หน้าใหม่ต้องการ เล่นเร็วหรือเอาใจสายเร็วเอาใจสายไวนั่นเองนะครับเอาใจสาย speed นะครับหรือเอาใจสายห่าวห่าวไวนะประมาณนี้นะครับการเล่นพิณนะครับการเล่นประมาณนี้มันก็มันก็ใช้จริงๆไปเล่นจังหวะที่ช้ากว่านี้ก็ได้นะครับแต่ญาติพิณหน้าใหม่ของเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทำนองที่มันไวขนาดนี้นะครับแต่ผมเอามาเป็นตัวอย่างที่ทำนองที่ไวนะครับไว ไวมากพอสมควรเพราะว่า เพื่อจะให้รู้ว่าการเล่นการเล่นห่าวหรือว่าเล่นลำซิ่งประมาณไหนนะประมาณนี้นะก็คือเป็นพื้นฐานของลำซิ่งนั่นเองนะครับลำซิ่งก็คือลำเพลินที่ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ลำซิ่งก็จะมีสำเนียงที่เป็นลำซิ่งออกไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเป็นลำซิ่งนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้เอาใจ ญาติพี่หน้าใหม่นะครับหน้าใหม่สายแห่หรือว่าหน้าใหม่สายด่วนนะครับที่ต้องการ เล่นเทคนิคมากขึ้นจากที่เคยเรียนรู้กันในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเน้นที่บอกก็คือเน้นเทคนิคที่ทำให้เล่น เล่น speed หรือว่าเล่นเร็วขึ้นนะครับจริงๆการเล่นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นที่ ไปเล่นในส่วนของลายประมาณว่าลายลำซิ่งนะครับลายลำซิ่งอะไรประมาณนี้จริงๆเป็นลำเพลินนั่นแหละแต่ว่า ความ speed ของของการเล่นเนี่ยมันจะทำให้ออกไปแนวของลำซิ่งได้นะครับเพิ่มเทคนิคเล็กน้อยนะครับก็กลายเป็นลำซิ่งไปแล้วนะครับฉะนั้นนี่ก็ ให้ไปลองศึกษาแล้วก็ไปลองทดสอบดูนะครับแต่ว่าเน้นนิดนึงก็คือถ้ายังไม่คล่องให้เล่นเปล่าๆไปก่อนนะครับเล่นเปล่าๆไปก่อนอย่าเพิ่งใส่ดนตรีนะครับแต่ถ้าต้องการใส่จังหวะก็เอา metronome นะครับหรือว่าเคาะจังหวะธรรมดาธรรมดานะครับเคาะจังหวะเพียวๆอ่ะ เป็นการเคาะป๊อกป๊อกป๊อกไปเรื่อยนะครับเล่นใส่ได้แต่ว่าถ้า คนที่มีความสามารถที่จะเล่นใส่ดนตรีได้แล้วนี่ก็เอาช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อย speed ไวขึ้นดนตรีที่มันไวขึ้นนะครับมันจะง่ายกว่านะครับทำให้คล่องก่อนเพราะว่าการเล่นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นที่ต้องใช้เทคนิคแล้วก็ต้องเข้าใจจังหวะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ไปลองดูนะครับไปลอง ทดสอบดูนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ในช่องนะครับวิดีโอนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ